สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ได้แก่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมีนานี้จะเป็นยังไงบ้าง เป็นการดูดวงทั่วๆไปค่ะ จะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่ตรงกับไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ไปเช็คตามเว็บได้เลยว่าลัคนาคุณลัคนาอะไร อยู่ราศีอะไรนะคะ แต่ใต้ description จะวางลิงก์ไว้จะวางไว้ให้ว่า ดูที่คลิปนี้ก็ดูตามวันที่นี้นะคะ ใต้ description นะคะ โอเค วางไพ่ให้แล้วความรักความสัมพันธ์ของราศีสิงห์ในเดือนนี้จะเป็นยังไง อ่า main energy หลักหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ อ่าตอนนี้ราศีสิงห์คิดยังไงกับความรัก แล้วก็คนของสิงห์คิดยังไงกับคุณคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต โอเค ไพ่ใบแรกได้ Two of Cup ค่ะ Main Energy หลักได้ Two of Cup อืม สิงห์กำลังมอบความรักให้กับใครอยู่คะกำลังมีความรักครั้งใหม่หรือเปล่า หรือมีกำลังมีความสุขกับคนรักอยู่คะ คุณอาจจะได้มีความสุขกับคนรักอยู่ก็ได้ ถ้าคนที่มีความรักดีๆ อาจจะได้มีเวลาร่วมกันดูหนังกินข้าวฟังเพลง หรือมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ เป็นความรักที่ดีทีเดียวกำลังหวานชื่นมากๆนะคะ โอเคไหมรู้สึกว่ามันดีจริงๆเลย ขึ้น Two of Cup มันเป็นความรักที่ต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างมีใจให้แก่กัน ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีๆให้แก่กันนะนะคะ ประมาณนั้นเลยทีเดียวเชียว มันช่างดี <laughs> โอเค Main Energy หลักของคุณเป็นแบบนี้ ความรู้สึกของสิงห์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ในเมื่อคุณมีความสุขกับความรัก ขึ้น Two of Wands Strength The uh, Emperor King of Swords แล้วก็ Seven of Wands อืม คุณวางแผนเดินทางไปไหนเอ่ย คุณกำลังวางแผนเดินทางจะไปไหนคะ มีการวางแผนการเดินทางกำลังคิดอยู่ว่าในความรักความสัมพันธ์นี้มันโอเคไหม มันดีจริงๆไหม หรือมันดีแค่ <coughs> มันดีแค่ที่เห็นในความเป็นจริงลึกๆ มันดีหรือเปล่า คุณคิดอยู่นะคะ คุณอาจจะคุยกับสิงห์ก็ด้วยกันเองนะคะ Strength คือราศีสิงห์ เป็นผู้หญิงที่รู้สึกเป็น เป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่เชื่อมั่น เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ควบคุมได้ เจอ Emperor ด้วยยิ่งแล้วกันไปใหญ่นะคะ Emperor คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ อ่า Emperor ก็เป็นคนที่เจ้าบงการชีวิตคนอื่นเช่นกัน คุณเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ control ความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์คุณไปทางไหน คุณก็จะ control โดยใช้ตรรกะ ใช้ความคิด ใช้วาจา ใช้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ ใช้ความ คำพูดของคุณน่ะโน้มน้าวจิตใจให้สามให้คนที่คุณอยู่ด้วยสามารถทำตามที่คุณต้องการได้ แต่มันกะมันมันถ้าพูดถึงว่ามันเป็นการบงการนั่นแหละ แต่บงการแบบอ้อมๆประมาณนั้น สิงห์จะเป็นแบบนั้น สิงห์เป็นคนเก่งค่ะ The Emperor เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ มั่นคง เป็นคนที่ฉลาด อืม ประมาณนั้น King of Swords มาบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์นี้ คุณยังแอบไปสืบไปส่องใครเขาอยู่เลย หรือไปสืบไปส่องแฟนตัวเองคะ หรือไปส่องใคร อยากได้ความชัดเจนจากใครคะ มีความรู้สึกลึกๆในพลังงานบางอย่าง มีความรู้สึกเหมือนคุณน่ะ ไปแอบส่องใครมากกว่าที่คุณ กำลังจะ กำลังจะมีความรัก เหมือนคนที่มีความรักแต่มีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในใจ มีความรู้สึกว่าในใจคุณมันมันต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ ความปรารถนาไหม ความต้องการไหม กิเลสไหม หรืออะไรบางอย่างที่จะต้องต่อสู้กับใจตัวเองให้ได้ เหมือนเป็นลักษณะนั้นนะคะ คุณต่อสู้กับอะไรอยู่ หรือคุณมีคนที่เลือก มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป อยู่กับอีกคนนึงแต่ใจไปคิดถึงอีกคนนึง เพราะถ้าคนนี้ มันเก่าแล้วก็อยากไปหาคนใหม่หรือเปล่า ในใจลึกๆมันคิดอย่างนั้นนะคะ ต่อสู้กับใจตัวเองอย่างมาก เพื่อจะไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าหรือยังไง ใจมันรู้สึกอย่างนั้นนะนะคะ โอเค คนที่สิงห์รักนะคะเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาเจอไปแปดดาบค่ะ Eight of Swords <coughs> Judgment The Lover Three of Cup แล้วก็ Five of Cup เขารู้สึกยังไงเหรอคะ เขารู้สึกว่าเขาก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน เพราะคุณไม่ชัดเจนไหม เขาก็เลือกไม่ได้ คุณอาจจะมีมี มีคนของคุณมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปหรือเปล่าคะสิงห์ คนของคุณมีความรู้สึก ถ้าเขาไม่เป็นคุณคุณก็เป็นเขานะ เขาเองรู้สึกจะเลือกไม่ได้ เลือกอะไรไม่ได้ล่ะ อะไรที่เลือกไม่ได้ เขามีความรู้สึกเขาต้องตัดสินใจ ไปซ้ายก็ไม่ได้ ไปขวาก็ไม่ได้ เขารู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าตัดสินใจอะไรมันผิดมันพลาดมันมันพลั้งไปจะเป็นยังไง เขาคิดอยู่ค่ะ เขาคิด เขาอยาก Judgment มาบอกว่าเขาอยากจะได้รับการปลดปล่อย หรืออีกทีหนึ่งเขาจะได้รับการปลดปล่อยแล้วล่ะ มีความรู้สึกว่าปลดปล่อยจากใจที่มันพะวงมันรัก คุณเป็นรักสามเศร้าเหรอคะ สิงห์เขาคิดว่าคุณเป็นรักสามเศร้าของเขา คุณมีคนอื่นหรือเขามีรักสามเศร้ากับคนอื่นคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขารักคุณนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน เขายังไม่ตัดสินใจ เขารู้ว่าอยู่กับคุณก็เจ็บ เขาจะไปกับคุณก็เจ็บเช่นกัน เขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ ตอนนี้เขาอาจจะไปอยู่กับเพื่อนเขานะคะ อาจจะมีการเฉลิมฉลองไปอยู่กับเพื่อนไปบ้านเก่า เจอเพื่อนเก่าๆ เจอคนเก่าๆ ไม่ใช่กลับบ้านเก่านะคะ กลับบ้านเก่ามันคือตาย อันนี้กลับไปบ้านเกิดอ่าเปิดกลับไปบ้านเกิด ไปหาเพื่อน อ่าอาจจะมีการไปหาเพื่อนเฉลิมฉลองกับเพื่อน เขาไม่อยากทุกข์อยู่ตรงนี้แล้ว เขาอยากเดินไปข้างหน้า เขาอยากมีชีวิตใหม่ ๆ ที่มันดีกว่านี้ Five of Cup Five of Cup คือการเจ็บ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บ เขาเสียดายเหมือนกันนะ การที่เขาจะจากไปหรือการที่เขาจะเลือกหรือเขาไม่เลือก เขารู้สึกเสียดายความรู้สึกที่เคยแชทกับคุณ เคยคุยกับคุณ เคยมีความสุขร่วมกับคุณ เคยกินข้าวดูหนัง เคยมีความรู้สึกดีๆ ร่วมกัน เขารู้สึกเสียดายเหมือนกัน ถ้าเขาจะต้องเดินจากคุณไป แต่ณวันหนึ่งเขาจะต้องเดินจากคุณไปแล้วเพราะเขาคิดแล้วล่ะ เขาคิดว่าการอยู่ตรงนี้มันไม่ happy มันไม่ work หรืออะไรก็ได้ แต่เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เขาอยากจะไปแล้วนะคะ เขาจะไป เขาคิดแล้วนะคะ เขามีความคิดว่าเขาอยากจะไป แต่ว่าจะไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้ เขาคิดว่ารักสามเศร้าเราสามคนมันไม่มีความสุขแน่ ๆ มันเป็นรักที่ไม่ลงตัว มันเป็นความรักที่เขาไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ เขาอยากจะไปแล้วค่ะ เป็นความรักที่เปราะบางนะคะ คุณอาจจะมีความสุขของคุณ แต่เขาที่ชอบคุณเขาจะไม่รอแล้วนะคะ เปราะบางมาก ๆนะคะ เพราะฉะนั้น ลองตัดสินใจดีๆ นะจ๊ะ สิงห์จ๋า โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไง ขึ้น Page of Wands Six of Pentacles Two of Swords King of Swords แล้วก็ The High Priestess คุณไปสืบไปส่องเขาใช่ไหม มีการตัดสินใจไม่ได้จริง ๆ เห็นไหม เป็นเลือกไม่ได้ อ่า คล้ายๆกับแปดดาบสองดาบคือการเลือกไม่ได้ คุณไม่ชัดเจนไม่ฟันธงไม่เอายังไงสักอย่าง เขาเลือกไม่ได้ เขารู้สึกว่าหก Six of Pentacle เขารู้สึกว่าคุณไม่รักเขา เขารู้สึกว่าถ้าคุณไม่รัก คุณไม่แคร์ไม่เป็นไร ไม่แคร์ช่างมันฉันไม่แคร์ฉันก็ไปก็ได้ เขาพยายามจะตัดสินใจเลือกอยู่ค่ะ ตอนนี้เขาตัดสินใจจะเลือก แต่คุณ King of Swords มีการมุ่งหน้ามาอย่างไวของใครบางคน อัศวินคนนี้ อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี มีคนมุ่งหน้ามาอย่างไว หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาค่ะ อาจจะคุยกับคนที่อยู่แดนไกล คนที่อยู่ไกลออกไป อาจจะเป็นต่างประเทศ อาจจะเป็นต่างต่างจังหวัด อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ มีคนมุ่งหน้ามาอย่างไวเลยไม่รู้ใครเนี่ย มุ่งหน้ามาหาใครเอ่ย ขอดู มุ่งหน้ามาอาจจะแอบส่องแอบสืบนะคะ ต่างคนอยากต้องการความชัดเจน คุณไม่ชัดเจนเขาก็ไม่ชัดเจนเช่นกัน คุณก็อยากได้ความชัดเจนเขาก็อยากได้ คุณชอบความชัดเจนเขาก็อยากได้เช่นกัน The High Priestess คือคนที่เป็นลักษณะของผู้หญิงที่อยู่ในเงามืด คุณอาจจะเป็นเมียน้อยเขาก็ได้เมียน้อยเมียเก็บหรือผู้หญิงที่อยู่ในเงามืด ผู้หญิงที่มีความรักแล้วไม่สามารถเปิดเผยได้ อาจจะเป็นทางเลือกโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ judgment มาปลดปล่อยแล้ว ถ้ารู้ว่าเราคือทางเลือกของเขา ก็หนีออกมาซะค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ แต่เป็นผู้หญิงที่อารมณ์ไม่คงที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวบ้า เดี๋ยวบอ เหมือนไบโพลา ประมาณนั้นค่ะ ให้ใช้ sense นำทางนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มี sense sense ดีมากๆ sense บอกคุณว่าคนคนนี้ไม่ปลอดภัยก็อย่าไปเชื่อ ก็เชื่อ sense ว่าไม่ปลอดภัยตัด ถ้า sense บอกว่าให้ตัดตัดเลยค่ะ sense คุณดีนะคะ เพราะฉะนั้น ทำตาม sense ของคุณค่ะ โอเค สิงห์รักเขาไหมคะ สิงห์รักเขาไหมคะ รักเขาไหม <coughs> รักเขาไหมสิงห์รักเขาไหม คุณมีทั้งคนรักเก่าทั้งคนรักใหม่นะสิงห์ยังคาอยู่เลย คุณคิดว่าคุณจะจัดการได้ในอะไร คุณคิดว่าคุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ คุณจะจัดการความสัมพันธ์ได้ทั้งทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เลยเหรอ คุณต้องแบกเห็นไหมสิบไม้เท้า คุณก็ต้องแบกความรู้สึกที่มันไม่ดี ความรู้สึกที่มันหนักอึ้ง ทั้งคนนู้นทั้งคนนี้หรือเปล่า คุณมีคนคนเดียวหรือเปล่าคะสิงห์ โอเค คุณอยากจะพูดคุยเนาะ คุณอยากจะพูดคุย Five of Pentacle ห้าเหรียญ ห้าเหรียญมาบอกอะไรคะ ห้าเหรียญมาบอกอะไร คุณกำลังจะคิดอะไรอยู่คะ ห้าเหรียญคือคุณคิด คุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันไม่ มันไม่โอเคเลย ฉันรักเขา เขาไม่รักฉัน ฉันแอบชอบเขา เขาไม่แอบชอบฉัน คนที่เขารักฉัน ฉันก็ไม่รักเขา คุณก็ยังต้องแบก คุณก็ยังต้องต่อสู้ คุณก็ คุณก็มองนั่นแหละ คุณก็คิดนั่นแหละว่าคุณจะ จะ จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะ Wheel of Fortune มาบอกคุณแล้วค่ะ จักรวาลกงล้อแห่งโชคชะตามาเปิดทางให้คุณแล้ว จะไปทางไหน อืม มุ่งหน้าไปในใจที่คุณต้องการเลยค่ะ อะไรที่คุณต้องการมุ่งหน้าไปแบบนั้น ในเมื่อความปรารถนาใจคุณปรารถนาอะไร ไปตามที่ใจต้องการค่ะ ใจเรียกร้องอะไรไปตามนั้น แล้วดูเซนส์ของคุณว่าเซนส์คุณคิดยังไงนะคะ โอเค คนรักคนที่สิงห์รักนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารักคุณไหมคะ คนที่สิงห์รัก เขาทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เขาแอบแทงข้างหลังคุณหรือเปล่า เขาแอบมีคนใหม่หรือเปล่า เขาแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่า เขาโอ้เขามีทั้งเก้าถ้วย มีทั้งสิบถ้วย เขาก็มีความสุขดีนะคะ เขารักคุณไหมน่ะเหรอ เขามีความสุขดีค่ะ ตอนนี้เขาทำงาน เขาทำงานก็ happy กับงาน happy กับครอบครัว happy กับชีวิตที่เขาเป็นอยู่ ถ้าคุณไม่มีความมั่นคงกับเขา เขาก็จะสามารถคุยกับคนอื่นได้ เขาก็จะไม่คุยกับคุณแล้ว เขาอาจจะบล็อก เขาอาจจะปิดกั้นคุณก็ได้นะ เขาอาจจะตัดคุณออกจากความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะเขาคิดแล้วว่าความสัมพันธ์นี้อยู่ไปก็ไม่มีอะไรคืบหน้า อยู่ไปก็ไม่ชัดเจน อยู่แบบเจ็บๆ เขาไม่อยากอยู่แล้วค่ะ เขาอยากไปแล้ว โอเค ถ้าเลิกกันแล้ว กรณีถ้าเลิกกันแล้วจะกลับมาไหมคะ คิดอยากจะกลับค่ะ คิดอยากจะกลับ คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่ามันดีหรือไม่ เขาก็มุ่งหน้ามานะคะ วางแผนมีคนมุ่งหน้ามาหาคุณนะ Chariot เป็นการวางแผนการเดินทาง เขาอยากกลับมามีความรักที่มั่นคงกับคุณนั่นแหละ แต่เขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ มีการวางแผนการเดินทาง อาจจะมีใครมาหาคุณอย่างว่องไวนะคะ เขาจะกลับมาไหม น่าจะกลับค่ะ กลับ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  Chariot คุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีอ่า อ่า เมื่อกี้ลืมบอกเมษอ่าราศีเมษนะคะ ราศีเมษ เมษสิงห์ธนูค่ะ สิงห์คุยกับสิงห์เองก็มี สิงห์คุยกับ Lover Lover ราศีเมถุนค่ะ สิงห์คุยกับอืม อ่าราศีพฤษภค่ะ สิงห์คุยกับใครอีก คุยกับลมค่ะ เมถุนตุลกุมค่ะ คุยกับใครอีก คุยกับราศี Chariot Chariot ราศีกรกฎค่ะ หรือคนใครก็ได้ราศีอะไรก็ได้นะคะ โอเคไหม อืม เขากลับมาค่ะ เขาอยากกลับมานะคะ แล้วถ้ากลับมาแล้วความรักความสัมพันธ์นี้จะดีไหมคะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะดีไหม ก็ดีค่ะ ลักษณะก็ดีนะ ถ้าพูดได้พูดได้คุยกันให้กระจ่าง ไม่ใช่ยังเลือกไม่ได้อย่างมันปัจจุบันนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะดี แต่มีคนหนึ่งที่คิดหนักคิดมาก ไปเศร้าไปบวชแล้วเนี่ย ไปถือศีลไปกินเจไปบวชไปไหว้พระ อืม ตอนนี้กลับมาดีไหม กลับมาดีถ้ามันมีความมั่นคงอย่างที่บอก แต่เขายังไม่เลือกว่าจะกลับมาหรือไม่ เขายังไม่เลือก เขาไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ดีหรือไม่ เขายังไม่ชัดเจน เขาไม่อยากกลับพอๆกับอยากกลับ เขาไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้ รักไปเจ็บไป เขาไม่อยากอยู่ค่ะ โอเคไหม สิงห์ล่ะคะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม สิงห์ล่ะคะ จะมีคนใหม่ มีค่ะ Ace of Wands มีคนใหม่ค่ะ จะมีคน จะมีข่าวสารมุ่งหน้าหาคุณด่วนจีไปรษณีย์จ๋า คุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนล่ะคะ คุณเป็นคนที่ อืม คนใหม่จะมีเข้ามาเหมือนกัน อาจจะมีเด็กน้อยเข้ามานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ แต่ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วไม่รู้จะดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตั้งหลักให้ดี อยู่เป็นโสดสวยๆค่ะ มีเงินมีความสุข มีงานมีความสุขค่ะ อยู่โสดๆสวยๆเลย อย่าเพิ่งไปคิดมีเลยค่ะ อยู่มีเงินมีบางทีนะ การที่คุณก้าวไปแล้วมีงานมีเงิน มีความสุขกับความความเป็นอยู่ทุกวันนี้ดีกว่ามีความรักที่ไม่ดี ทิ้งความรักที่ไม่ดีไปค่ะ โอเค ขออีกหนึ่งชุดค่ะ อ่า จะถามอะไรต่อ ถามว่า แล้ว อ่า แนะนำขอไพ่แนะนำให้คุณค่ะ สิงห์จะทำยังไงต่อไปครับ ให้บอกหน่อย สิงห์ก็ยังอยู่กับความรักสามเศร้า เจ็บ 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 ไพ่บอกว่าให้ไปทำงานนะคะ หันมุ่งหน้าไปทำงาน เลิกเถอะ เลิกไปเลย จบ The Death จบไปเลย คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกนะคะ จบไปเลยค่ะ ในเมื่อความรักที่เลือกไม่ได้ คุณเองก็ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ มีแต่ความเจ็บสิบดาบเข้ามา ไพ่บอกว่ากลับไปจบกับความรักครั้งนี้ แล้วกลับไปทำงาน เพราะรักนี้มันเจ็บ เจ็บ และเจ็บ โอเค ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีเท่านี้ค่ะ สิงห์จ๋า เจอกันเดือนเมษายนนะคะ ขอให้โชคดีในความรัก ขอให้เดินให้ถูกทาง ขอให้ตัดสินใจให้ถูกต้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ไปถามคิวได้ค่ะ คิวยาวนิดนึงอาจจะเร็วบ้าง ถ้าสอดแทรกคิวได้ก็จะสอดแทรกให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ